สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมปรัชญา ธัญญาดีครับ
นวลบัวนาคบัวค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเพื่อคุณภาพชีวิต ออกอากาศพร้อมกันทาง True Vision เจ็ดสิบเก้า และ เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า Trinity Radio ค่ะ วันนี้เรามาพบกับท่านผู้ชมในเวลา สิบนาฬิกาของเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมค่ะ เหลืออีกไม่กี่วันก็ถึงปีใหม่แล้วนะคะอาจารย์คะ
เอาเราต้องกล่าวคำว่า Merry Christmas and Happy New Year สวัสดีปีใหม่ครับ
Happy New Year ค่ะ ค่ะ ก็ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขในวันปีใหม่นะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่อากาศเย็นสบายนะ
เย็นสบายค่ะ
ครับปีนี้รู้สึกว่าจะมีความสุขในสภาพเรื่องของดินฟ้าอากาศดีกว่าทุกๆปีนะ
อากาศเย็นก็ทำทำให้เราอารมณ์เย็นใจเย็นไปด้วย
น่าอารมณ์เย็นนะฮะแล้วก็ความสวยงามก็เกิดขึ้นในช่วงนี้แหละนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปที่ไหนก็เจอคนแต่งตัวสวยงามใส่เสื้อหนาวใส่เสื้อส
สีสันีต่างๆค่ะ
สีสันต่างๆนะผมไปต่างจังหวัดไปทัวร์มาเนี่ย ไปที่เชียงรายนี่ นอกจากสีสันคนที่แต่งตัวนะฮะ
ค่ะ
แล้วยังเห็นดอกไม้งามสะพรั่งเต็มไปหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ก็เลยทำให้เรามองเห็นว่าหน้าหนาวเนี่ยทำให้คนใจเย็น
ค่ะ
ทำให้มีความสุขนะครับ ฉะนั้นเมื่อเราจะเข้าปีใหม่แล้วเนี่ยนะครับ เราก็ถือว่าเราก็ขอให้พวกเราทุกท่านจงมีความสุขนะครับ ผมพูดรายงานดินฟ้าอากาศให้ท่านทราบหน่อย เผื่อว่าท่านจะเดินทางไปท่องเที่ยวหรือจะอยู่กับบ้านก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงวันที่ ยี่สิบหก เป็นต้นมานะฮะ ไปถึงวันที่ สามสิบ เนี่ยนะครับ ยี่สิบหก ก็ผ่านมาแล้วนะฮะ
ค่ะ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ เนี่ยเราดูซิว่าดินฟ้าอากาศเนี่ยจะเป็นอย่างไร กรมอุตุนิยมวิทยาก็พยากรณ์เอาไว้ว่าในช่วงนี้ฮะ ยี่สิบหกถึงสามสิบ เนี่ย อากาศยังหนาวอยู่ ยังหนาวอยู่
ค่ะ
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ ยังไม่เปลี่ยนแปลงก็หมายความว่าที่ผ่านมาประมาณหนึ่งอาทิตย์เนี่ย ความหนาวเนี่ยฮะ ก็ยัง ยังหนาวเย็นอยู่ โดยเฉพาะนะครับ ในช่วง ยี่สิบหกถึงสามสิบ นะครับ ทางภาคเหนือเนี่ย อุณหภูมิก็ยังอยู่ในระดับจะตอนเช้าๆนะครับ ตอนเช้าๆก็ หกถึงสิบสี่
ค่ะ
องศาต่ำสุด ต่ำสุด แต่พอถึงยอดดอยนะฮะ ยอดดอยก็จะอยู่ระหว่าง ห้าถึงเจ็ด ห้าถึงเจ็ด องศานะ ในในในช่วงในในช่วงห้าถึงเจ็ดเนี่ยหมายความว่าหลังจากวันที่สามสิบไปแล้ว
ใครกำลังเตรียมตัวขึ้นเหนือนะคะ เตรียมเสื้อผ้าให้พร้อมนะคะ
อ่า อืม
เพราะอาจารย์ไปเชียงรายกลับมาอาจารย์บอกหนาวมาก
หนาวมากเลยนะ
ค่ะ
ยี่สิบหกถึงสามสิบเนี่ยยอดดอยสองถึงสี่องศา
ค่ะ ค่ะ
นะครับสามสี่วันข้างหน้านี่จะเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดเวลานี่หมายความให้ทราบว่าท่านจะเดินทางไปภาคเหนือนะครับ จังหวัดใดก็ตาม ต้องอยู่ในระดับนี้นะครับดอยอินทนนท์ดอยอ่างขางดอยอินทนนท์ที่เชียงใหม่ ดอยอ่างขางที่เชียงใหม่
ค่ะ
แล้วก็ ภูชีฟ้าที่เชียงรายนะครับหรือดอยตุงนะครับหรือดอยแม่สลอง
ค่ะ
ก็อยู่ในระหว่าง สองถึงสี่ องศาตอนเช้าๆนะครับ
ค่ะ
ตอนบ่ายๆก็ขยับเพิ่มมาหน่อยนี่คือใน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 ช่วงของ ภาคเหนือ แต่ว่าพอไปถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาไปถึงมกรานี่สองวันเนี่ยอุณหภูมิจะขยับขยับขึ้นหน่อย
ค่ะ
ขึ้นไปอีกสามองศาก็หมายความว่าจากสองก็จะเป็นห้า นะครับจากสี่ก็จะเป็นเจ็ด
ค่ะ
แต่ว่าหลังจากนั้นก็ติดตามต่อไป เพราะว่ามาถึงในช่วงที่หนึ่งเราก็เดินทางกลับแล้วนี่นะครับเราก็กลับไปแล้วสรุปแล้วหนาวนะหนาว
ค่ะ
ทีนี้ท่านจะไปทางภาคอีสานนะครับท่านจะไปธุระหรือจะไปเยี่ยมบ้านของท่านนะครับหรือว่าท่านจะไปท่องเที่ยวก็แล้วแต่ทางภาคอีสานเนี่ยยี่สิบหกถึงสามสิบนี่ก็ ต่ำสุดก็เจ็ดถึงสิบสี่
ค่ะ
ก็ไม่เบานะเจ็ดถึงสิบสี่เนี่ยมันก็หนักนะฮะ แล้วก็บนยอดดอยก็ก็อยู่ระหว่าง สามถึงห้าองศา
ค่ะ
สามถึงห้าองศา ก็หนักอีกแหละนะครับ แต่พอถึงวันที่สามสิบเอ็ดถึงที่หนึ่งเนี่ยขยับขึ้นไปนิดหน่อย นะครับก็ประมาณห้าถึงเก้าที่ต่ำสุดยอดดอยนะ ก็สรุปแล้วอย่างไรก็ตามในสองสองภาคที่ผมไม่มองเห็นเนี่ยยังหนีความหนาวไม่ได้หรอกเพราะมันมีภูเขาเยอะ
ค่ะ
ภาคกลางเราขยับขึ้นมานิดหน่อยนะฮะสิบแปดถึงสิบสองก็ถือว่าเอาละ
สิบแปดถึงยี่สิบสอง
เอ่อสิบแปดเอ่อเอ่อแปดถึงสิบสองแปดถึงสิบสองนะก็อยู่ถือว่ายังหนาวเย็นอยู่นะครับ
แปดถึงสิบสองค่ะ ภาคกลาง
ภาคกลางนะ
ค่ะ
ต่ำสุดก็อยู่แปดถึงสิบสอง
ช่วงเช้าใช่ไหมคะช่วงเช้ากับช่วงเย็น
เอ่อ
ค่ะ
เอ่อช่วงช่วงช่วงถ้าช่วงช่วงช่วงกลางวันมันก็สูงขึ้นมานิดหน่อยนะ
ค่ะ
ช่วงเช้าก็แปดถึงสิบสองดูนะครับแล้วก็ ภาคกลางวัน นะครับก็มาประมาณทั้งสิบหกเอ่อสิบสามถึงสิบห้า
ค่ะ
ภาคกลางก็ขยับขึ้นมานิดหน่อยนะ ภาคตะวันออกกับภาคกลางคล้ายๆกัน
ค่ะ
ภาคใต้คงไม่ต้องรายงานภาคใต้เพราะว่าเขาไม่ค่อยมีได้เจอความหนาวเลยนะครับ
ภาคใต้เมืองฝนแปดแดดสี่
อ่าแต่แปดแดดเสียนะ
ค่ะ
ครับเอามากรุงเทพมหานครเราบ้างสินะยี่สิบหกถึงสามสิบใครไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนก็ตามเอาละก็สิบหกถึงสิบแปดก็อยู่อย่างเนี้ย วันนี้ก็สิบหก
ค่ะ
บางวันก็สิบแปด สิบหกถึงสิบแปดนี่ต่ำสุดก็หนาวแสดงว่ายังหนาวเนี่ยห้า
ค่ะ
สามสี่วันตรงนี้ไปยังหนาวอยู่นะครับ แต่ว่าพอมาถึง สามสิบเอ็ดถึงหนึ่งมกราเนี่ยมันก็ขยับขึ้นมานิดนึง ต่ำสุดก็สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ก็อย่างไรก็ตามก็ต้องใส่เสื้อหนาว นอนก็ต้องให้อบอุ่นไว้
ให้ห่มผ้าให้อบอุ่น
ห่มไว้ ก็แสดงว่าวันหยุดทั้งหมดเนี่ยนะ รวมถึงสัปดาห์หน้าอากาศบ้านเราก็ยังหนาวอยู่
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็สมใจ ของท่านทั้งหลายสิ เพราะอยากจะเจอหน้าหนาวเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอย่าลืมนะ พอเดือนเมษา บางคนบางที่เราเรียกว่ามันร้อนตับแลบอะนะ
คือปี คือเดือนธันวาเดือนนี้หนาว ทุกๆคนก็มีความสุขนะคะ เพราะเขาบอกว่า เมืองไทยเราไม่หนาวมาหลายปีแล้ว
อ่า
ค่ะ
บ้านเราไม่หนาวไม่หนาวมาหลายปีนะครับ
ค่ะ พอมาปีนี้หนาวหลายวันเนี่ยก็ทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใส
เออหลายวัน ฮะ ครับ
ค่ะ
ก็ไปภาคเหนือครับ กลับมาคราวนี้ได้ไปถ่ายรูป
ค่ะ
แม่คะนิ้ง
ค่ะ
เหมยขาบนะ อยู่ยอดหญ้า
ค่ะ
เราไปเก็บ เกล็ดเหมือนกับเกล็ด
เกล็ดน้ำแข็ง
การบูนอ่ะเหมือนเออนั่นแหละคือน้ำแข็งมันถึงขนาดนั้น
เกล็ดการบูร ค่ะ เสียดายไม่ได้ไปเห็นด้วยตาตัวเอง
อื
แต่ว่าอาจารย์ก็มีรูปมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะแต่สำหรับสัปดาห์นี้อาจารย์จะมีรูปที่ดอยแม่สลองนะคะ
ม เออ
ว่ามีความสวยงามมีพันไม้อะไรกันบ้างนะคะ
ครับ ครับ ก็ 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 เอ่อ เอ่อ เราก็จะได้รายงานให้ท่านทราบต่อไปนะ ครับแต่ว่าตรงช่วงนี้
ค่ะ
เราก็อยากจะคุยกับคุณมะนาวว่า
ค่ะ
เอ๊ะ มันเมรี่คริสต์มาสท่านไปแล้วเนี่ย แล้วก็มันจะปีใหม่เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทราบว่าเขาจะมีเข้าดาวกันนะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็
เข้าดาวกันใน ใน ในกรุงเทพและต่างจังหวัดเนี่ย
คือ เขาดาวก็จะเป็นกิจกรรมที่ทำกันมาต่อเนื่องกันมาตลอดตั้งแต่มะนาวเป็นเด็กๆ ทุกคนก็จะตื่นเต้นกับวันสิ้นปีเพื่อที่จะเขาดาวนับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่นะคะ
มา
ก็กิจกรรมที่เขาจะเขาดาวกันนะคะ ซึ่ง ในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยจะมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆนะคะ ที่อยากจะเชิญชวนกันคือกิจกรรม
การเข้าดาวเนี่ยนะมันเป็นเรื่องที่ดีเพราะอะไรมั้ย
ค่ะ ค่ะ
เพราะเป็นการดึงดูดชาวต่างชาติด้วย
ค่ะ
ชาวต่างชาติก็ เอ๊ะ ปีนี้เราไปเข้าดาวที่ไหนล่ะ
ค่ะ
เราจะไป สมมติเป็นชาวอเมริกันก็บอก ปีนี้เราก็จะไปที่ญี่ปุ่น
ค่ะ
แต่ว่าปีนี้เราจะไปไทยแลนด์ใช่ไหม
ค่ะ
ฉะนั้นการที่เข้าดาวเนี่ย ไม่ใช่คนไทยอย่างเดียวจะเข้าดาวนะ
คือเขาทำทั่วโลกกันทั่วโลกนะคะ ทุกๆประเทศก็จะเขาดาวน์แล้วแต่ว่าประเทศไหนจะเข้าสู่ปีใหม่ก่อนกัน
อ่า
เขาก็จะมีนาฬิกาจับเวลาถอยหลังเลย
มันมัน มันมันมันน่าตื่นเต้นอะไรไหม
ค่ะ
คือเขาดาวเนี่ย ถ้าเป็นประเทศที่อยู่ใกล้เคียงกันใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เวลามันห่างกันชั่วโมงสองชั่วโมงมันกำลัง มันกำลังสนใจ แต่ว่าพอไปถึงอย่าง อังกฤษกับเนี่ยมันห่างกันแล้วหกชั่วโมงใช่ไหม
ค่ะ
อย่างนั้นเราดูทีวีได้นะว่าเดี๋ยวก็
ค่ะ
เอ่อ เขาดาวแล้วนะ
ค่ะ
แต่สมมุติว่ายังมาอย่างเนี้ย มายังจีนนะครับ มายังจีน มายังสิงคโปร์
ค่ะ
นะครับ มายังพม่าอะไรแต่ไทยเนี่ยนะครับ เวลามันแตกต่างกันนิดเดียว นิดเดียวเนี่ย เราก็สามารถจะดูได้
ค่ะ
แต่ว่า เอ่อ ไอ้ ไอ้นาฬิกา เข้าดาวเนี่ยมัน ถ้าเป็นที่เราเคยดูอย่างของบิ๊กเบนของอังกฤษเขานะ
ค่ะ
เขาจะมีเวลาตั้งไว้ทั่วโลกเลยว่าตอนนี้โซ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 นนี้นะ
ค่ะ อย่างประเทศที่เอ่อเข้าสู่วันใหม่ก่อนจะเป็นประเทศทางซีกโลกตะวันออกใช่ไหมคะอาจารย์ถ้าถ้านับจากพระอาทิตย์
เอาเอาเอาอย่างนี้
ค่ะ
คือถ้านับเรื่องเวลา
ค่ะ
เราจะเห็นว่า ญี่ปุ่น
ค่ะใช่ค่ะ
นาฬิกาจะตั้งที่ญี่ปุ่นนะเพราะว่าเพราะอะไรวะ
ค่ะ
เราเรียกว่าญี่ปุ่นอยู่ภาคตะวันออก
ค่ะ
ฉะนั้นเขาจึงเอา ดวงอาทิตย์
ค่ะ
เป็นสัญลักษณ์ของประเทศเขา
ค่ะ
ดวงอาทิตย์คือญี่ปุ่นใช่ไหมดวงแดงฉะนั้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็เริ่มต้นที่ญี่ปุ่น
ค่ะ
จากญี่ปุ่นแล้วเข้าเข้ามาเราจากแล้วเรามาเราญี่ปุ่นกับเราเนี่ยห่างกันสักสองชั่วโมงแล้วมั้งนะ
ค่ะ
ประมาณสักสองชั่วโมงแต่หลังจากนั้นอย่างพม่าอยู่ใกล้ๆเรานิดเดียวนะ
ค่ะ
เนี่ยห่างเรา ครึ่งชั่วโมง
อย่างอีกเมืองหนึ่งที่เขาดาวน์น่าสนใจมากๆคือซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย
ออสเตรเลียนั้นไปนั่นเลย เพราะออสเตรเลียนี้ไป เอ่อไปอีกอีกขั้วโลกเลยนะ
ค่ะ
มันน่าแปลกไหมล่ะเราเราประเทศเราหน้าร้อนเนี่ย
ค่ะ
นะหน้าหนาวเนี่ยนะคุณรู้เปล่าว่าออสเตรเลีย
ออสเตรเลียเป็นหน้าร้อน
หน้าร้อนแล้วนะ
ค่ะ
หน้ามือหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับโซนนี้หนาวไอโซนไอโซนนั้นร้อน
ค่ะ ค่ะ
พอเขาเขา พอพอเขาหนาวนะเราร้อน
ค่ะ
ฉะนั้นก็ดีไปอย่างนึงก็ทำให้เราหลบลงถ้าท่านมีสตังค์ก็ยังหลบไปประเทศโน้นประเทศนี้บ้างนะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้การเข้าดาวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ มัน มาใหม่แล้วสำหรับบ้านเรามันก็ทำให้เราตื่นเต้น ชีวิตของคนเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ตามวันเวลาฉะนั้นเราก็จะให้กำลังใจกันนะว่า
บางคนก็อาจจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยท้อแท้กับปีที่ผ่านมา
อ่า
ก็อยากจะเคาน์ดาวน์เพื่อต้อนรับปีใหม่หวังว่าสิ่งใหม่ๆจะเข้ามาค่ะ
อ่าอย่างผมเนี่ยนะ
ค่ะ
เนี่ยผมก็รอรอเวลาว่าเมื่อไหร่มันจะถึงปีใหม่ได้ทีนะ
ค่ะ
ก็กลับมาตอนนี้กำลัง ดูตลอดเวลาว่าเอ๊ะ เรามันที่สามสิบเอ็ดใช่ไหม
ค่ะ
เราจะมาเขาตอนนี้มันเริ่มตื่นเต้น
ค่ะ
ตื่นเต้นเพราะว่ามันอยู่ใกล้ปีใหม่แล้วนะเราควรจะซื้ออะไรต่ออะไรควรจะนัดเพื่อนฝูงหรือเราจะไปทำบุญที่ไหนหรือไปท่องเที่ยวที่ไหน
ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือว่าวันนั้นเราจะสงบอยู่ที่ไหนเนี่ยนะ
ค่ะ
มาตั้งสติกันว่าเอ๊ะไอ้ปีเก่าๆนะครับที่เราทำ
ปีเก่าๆเราทำอะไรไปบ้างแล้วเรายังไม่ได้ทำอะไรบ้าง
เออเราทำอะไรไปเออเราเราทำอะไรไปบ้าง
ค่ะ
ฉะนั้นอะไรที่มันของดีๆในปีใหม่นะ
ค่ะ
มาเริ่มต้นกันนะเริ่มต้นกันนะแล้วไม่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 หมายความว่า
ค่ะ
ไอ้ตอนนี้ยังไม่ถึงปีใหม่นะเราเราทำไม่ดีก็ไม่ทำไม่ดีไปให้จนสิ้นปีไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
หมายว่าตั้งสติว่าเอ๊ะเราเราในปีใหม่เราจะเริ่มต้นกันใหม่ นะครับ ยกตัวอย่างว่า ตอนนี้เศรษฐกิจเรามันก็ไม่ค่อยดีนะครับ
ค่ะ
เพราะเราดูเศรษฐกิจมาทั่วโลกหุ้นเฮิ่นแล้วมันตกกันเยอะแยะนะ
ค่ะ
แล้วก็เศรษฐกิจสรุปแล้วก็อยู่ในช่วงไม่ดี
ค่ะ
ท่านแต่ใช้เงินใช้ทองแบบปีเก่าๆท่านต้อง
หลายคนอาจจะฟุ่มเฟือยในปีที่ผ่านๆมา
นะ
ก็ปีใหม่ก็เริ่มต้นเก็บหอมรอมริบกัน
อืม นั่นนั่นคือเรื่องเศรษฐกิจ
ค่ะ ค่ะ
อะไรที่ควรซื้อ อะไรที่ควรจะใช้นะเตรียมเอาไว้ว่าเราเศรษฐกิจปีใหม่ไม่ดีแน่ท่านเราเราสามารถทำนายได้
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเรื่องเงินเรื่องทองนี่เป็นเรื่องแรก เรื่องที่สองก็คือจิตใจของเราเนี่ยที่ไม่ดีนะ
ค่ะ
จิตใจไม่ดีเนี่ยมันพาสุขภาพร่างกายไม่ดีด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะเราเครียดนะไอสารบางอย่างที่มันเอาหลั่งออกมา ความโกรธมันออกมาเนี่ยมันไปทำลายสุขภาพนะครับ
ค่ะ
บอกความโกรธความเครียดเหล่านี้มันจะนำมาเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
นะครับ รวมไปถึงการมาเป็นมะเร็งเป็นอะไรภูมิแพ้อะไรเนี่ยนะ
ค่ะ
หมอก็มีมีข้อมูลอยู่ดังนั้นเมื่อเราจะรักสุขภาพของเราควรจะต้องตั้งต้นหลายๆเรื่อง เช่น เอ๊ะมัวจะทำงานกันตลอดเวลาโดยไม่เวลาพักผ่อน เราพักผ่อนได้ไหมนะครับ
ค่ะ
สอง เรามีเวลาออกกำลังกายได้ไหม สาม เราทำไงให้หายเครียดได้ไหม
ค่ะ
พอหายพอจะเรื่องเครียดหายเครียดปุ๊บเราควรจะทำอะไร ท่านเป็นชาวคริสต์ท่านก็ไปโบสถ์คริสต์
ค่ะ
นะชาวพุทธเราก็ไปวัด
อย่างมะนาวเวลาเครียดจะทำสมาธิค่ะ
ฟังเทศน์ อ่าท่านเรามีหลายทางเลยแหละที่ที่จะบอกเราได้ว่าทำสมาธิทำจิตใจให้เราดีอะไรต่างๆนี่ใช่ไหมเรื่องเศรษฐกิจเราพูดไปแล้วใช่ไหมเรื่องร่างกายทานอาหารเดี๋ยวเราก็ว่าพูดกันในตอนสุดท้าย
ค่ะ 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 ค่ะ
ว่าเอ๊ะทานอาหารเนี่ยอะไรดีบ้างล่ะที่เราจะช่วยร่างกายเราได้ เรื่องสุขภาพนะครับ เรื่องจิตใจ
ค่ะ
ฉะนั้นร่างกายของคนเราเนี่ยมันอยู่ที่ใจจิตและกาย
ค่ะ
ของคู่ก็ต้องดีทั้งคู่นะครับ ถ้าจิตดีแต่ร่างกายเราไปไม่ได้ มันก็เราเจ็บปวดร่างกายแล้วใจมันจะดีได้ไง
บางคนจิตใจอย่างคนที่เป็นซึมเศร้าเนี่ยก็จะปล่อยให้ร่างกายป่วยไปด้วยทำให้กินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ก็อย่างเงี้ยนะฮะจิตใจจิตใจต้องดีอ่าเศรษฐกิจต้องดีในสังคมก็เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ บางอย่างเนี่ยท่านติดบุหรี่ท่านกินเหล้า
ค่ะ
นะถ้าว่ากินสูบบุหรี่เข้าไปนะมันก็ทำลายจิตใจของท่านนะครับ
ค่ะ
กินเหล้าก็ทำลายร่างกายของท่านเหล้าบุหรี่ก็คงจะต้องไม่จำเป็นก็อย่าไปก็ไปข้องแวะมันมากนะมันจะมีปัญหา
ค่ะ
เราก็อยู่แบบไทยๆสังคมไทยเราก็ยึดเอาไว้ แต่ว่าอย่างไรก็แล้วเราก็ต้องรู้ว่าเราอยู่ในโลกคนเดียวไม่ได้
ค่ะ
นะเราต้องสัมพันธ์กับโลกภายนอก เราจะไปบอกว่าเราไปย้อนยุคไปสักห้าสิบปีไม่ได้ เดี๋ยวนี้เราต้องเชื่อมโยงกับโลกภายนอกโทรศัพท์มือถือการคมนาคมอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องทันสมัย เพราะมิฉะนั้นถ้าเราไม่ทันสมัยเขายกตัวอย่างว่าเขาเดินไปข้างหน้าก่อนเรา
ค่ะ ค่ะ
เราตามเขาตลอดเวลานะฮะเขาก็ภาษาอังกฤษแค่ว่า early bird early bird เหมือนนกกาที่มันต้องหากินตอนเช้า
ค่ะ ใครตื่นก่อนก็ได้หากินก่อน
ใครตื่นก่อนมันก็ก็ชนะไปหาตัวหนอนตัวอะไรกินแต่ตัวเรามัวจะงุ่มง่ามนะไม่ทันเขาฉะนั้นในเรื่องนี้ก็จะต้องหมายความว่าต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บ้านเมืองเราจะอยู่ได้ ก็จะต้องอาศัยลูกหลานของเราฉะนั้นพ่อแม่นะครับ ก็พยายามต้องให้มีการศึกษาให้ลูกมีการศึกษา นั่นเป็นเรื่องที่ที่เราจะต้องนั่นเกิดประเทศใดที่มีการศึกษาดีมีความรู้มีความสามารถสูงก็ย่อมที่จะมองเห็นโลกกว้างขึ้น
ค่ะ
ฉะนั้นเราต้องสนับสนุนการศึกษาก็ต้องฝากไปทางผู้บริหารต่อไปในวันข้างหน้าด้วยนะครับเราต้องแก้ไขทำให้การศึกษาเราดีขึ้น
ค่ะ
สังคมเราดีขึ้นนะครับ เอาละครับ เราพูดกันตรงนี้มาเป็นแนวๆเท่านั้นแหละ
ค่ะ
เพื่อจะให้ท่านทั้งหลายได้รู้ว่าปีใหม่เราจะทำอะไรบ้าง แล้วเขาดาวล่ะ
ค่ะ
เขาจะเริ่มกันวันที่เท่าไหร่และที่ไหนกันบ้างล่ะนะคุณมะนาว
ก็เคานต์ดาวน์ก็จะทำในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวา คืนวันที่สามสิบเอ็ด
อืม
ธันวานะคะ
ครับ
กิจกรรมที่น่าสนใจสำหรับชาวพุทธอย่างเรานะคะ ซึ่งทำต่อเนื่องมา สี่ ปีแล้วนะคะคือกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีที่ท้องสนามหลวงนะคะ
ครับ
อยากจะเชิญชวนท่านผู้ฟังนะคะ ท่านผู้ชมไปร่วมสวดมนต์นะคะ ทำจิตใจให้ อ่า ผ่องใสบริสุทธิ์นะคะ เพื่อที่เตรียมรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาสู่ชีวิตนะคะ ซึ่งมีอยู่ปีนึงมะนาวเคยไป นอกจากจะที่ท้องสนามหลวงแล้วนะคะ ตามวัดต่างๆนะคะ ในกรุงเทพมหานครรวมทั้งต่างจังหวัดนะคะ ก็มีกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีนะคะ ซึ่งการที่เราไปสวดมนต์เนี่ย ก็สำหรับความคิดมะนาวเนี่ย ดีกว่าที่เราจะไปเฮฮาปาร์ตี้ดื่มเหล้าเพื่อ เพื่อที่จะเคาน์ดาวน์กันนะคะ ทำไปทำใจให้สงบต้อนรับปีใหม่ดีกว่า
อ่า
ค่ะ ค่ะ แต่สำหรับท่านที่ชอบกิจกรรมที่ เอ่อ สนุกสนานรื่นเริงนะคะ งานเคาน์ดาวน์ที่มีทุกปีนะคะ มีปีมาหลายปีแล้วนะคะ คืองานเคาน์ดาวน์ที่ อ่า ย่านราชประสงค์นะคะ ที่หน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ก็ทำเป็นประจำทุกปี ก็เป็นงานเคาน์ดาวน์ที่มีสีสันสนุกสนาน นักท่องเที่ยวเดินทางมาร่วมเคาน์ดาวน์ที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์กันจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ
ครับก็ทุกๆปีก็มีการถ่ายทอดด้วยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีการร้องเพลง มีการมีดนตรีร้องเพลงนะครับแล้วก็มี
ค่ะ
มีการสังสรรค์มีการแสดงเต้นอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียกว่ามีความอ่า
มีคอนเสิร์ต มินิคอนเสิร์ตต่างๆมากมาย
มันสำคัญคือแสงเสียง
ใช่ค่ะ
แสงเสียงเนี่ยเป็นตัวอ่ามันมีอ่ามีประดับโคมประดับไฟนะครับอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้โลกมันสดใส
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าเอ่อปีใหม่แต่ละปีเนี่ยมองไปข้างหน้าด้วยความสดใส
ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ อีกที่อีกที่หนึ่งนะคะที่
รื่นเริง
อ่า เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ในกรุงเทพมหานครค่ะ คือ Asiatique The Riverfront ค่ะ
อ่าเอเชียทิกนี่ก็
อยู่ที่ถนนเจริญกรุงค่ะ
อ่า
ก็ อ่า ก็จะมีการจัดงานเคานต์ดาวน์ มีการแสดงพลุ มี อ่า แสงสีเสียงต่างๆมากมายนะคะ มี อ่า คอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังนะคะ อย่างปีที่แล้วมะนาวก็ไป คือถนนเจริญกรุงเนี่ยรถติดนะคะ ก็คือหลายๆคนก็มุ่งหน้าไปเอเชียทีคนะคะ มะนาวก็ไปอยู่ตรงสะพานตากสินมองมาก็ตอนเขาจุดพลุเคาน์ดาวน์เนี่ยก็เห็นพลุสวยงามริมแม่น้ำเจ้าพระยา ก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามอีกบรรยากาศหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ในกรุงเทพมีเอ่อหลายแห่งนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ที่ต่างจังหวัดมีไหม
ที่ต่างจังหวัดนะคะก็มีที่ภูเก็ตค่ะ งาน Colorful Phuket Countdown สองพันสิบสี่ ค่ะ โดยจะจัดที่บริเวณสนามชัยอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะก็จะมีการแสดงดนตรีและกิจกรรมบันเทิงต่างๆ
ครับ
การแสดงพลุนะคะ ก็จะมี อ่า งานที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
ครับ
นอกจากนี้ยังมีที่โคราช
ด้านเหนือภูเก็ตก็ไปภาคภาคใต้นะ
ภาคใต้ค่ะ ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
อีสานอ่าอีสานครับ
ค่ะมีงานเคาน์ดาวน์ที่โคราชค่ะ มีบริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี สวนอนุสรณ์สถานและสวนเมืองทองอำเภอเมืองค่ะ ก็ไปร่วมงานกันได้สำหรับพี่น้องชาวโคราชนะคะ ส่วนภาคใต้อีกที่หนึ่งค่ะ ที่หาดใหญ่ค่ะหาดใหญ่
โอ้หาดใหญ่ก็เป็นโน่นสิทางชาวมาเลเขาก็มาเที่ยวเยอะนะอ่า
ค่ะใช่ค่ะ ก็จะมีอยู่ที่ถนนนิพันธ์อุทิศสาม ถนนเสน่หานุสรณ์ ถนนธรรมนูญวิถี ถนนทีอุทิศ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ก็จะมีการแสดงคอนเสิร์ต คือทุกๆที่นะคะ คือจะมีงานบันเทิง มีคอนเสิร์ตต่างๆ ให้เราได้เพลิดเพลินกันค่ะ
ครับ
ค่ะ ส่วนที่ปีใหม่ค่ะ ภาคเหนือค่ะ ขอโทษค่ะ ที่เชียงใหม่ค่ะ ภาคเหนือนะคะ จะมีงานที่ถนนท่าแพบริเวณประตูท่าแพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แน่นอนค่ะ มีการแสดงมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง การแสดงบนเวที การแสดงดนตรีร่วมสมัย การแสดงศิลปะวัฒนธรรม การแสดงพลุและดอกไม้ไฟค่ะ ไปร่วม เขาดาวน์กันได้นะคะ แล้วที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายมี
อ่าเชียงรายนะครับ
ค่ะมีงานเขาดาวสามแผ่นดิน สองพันสิบสี่ นะคะ ซึ่งเป็นการแสดงศิลปะวัฒนธรรม สาม ประเทศค่ะ ก็ไปชมกันได้
ครับ พม่าไทยลาวไทยลาวสามแผ่นดินครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ และส่วน เอ่อ ทางภาคตะวันออกนะคะ ที่พัทยาใกล้ๆกรุงเทพมหานครนี่เอง
โอ้นี่เมืองใหญ่ๆเลยครับตรงนี้ก็ใกล้ๆกรุงเทพนะ
ค่ะ
สนุกสนานกันทั้งคืนแหละ
ค่ะ จัดงานที่แหลมบาลีฮายพัทยาใต้เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะ
ครับ
ค่ะและที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงค่ะที่จะมีงานไหลโคมล่องโขงรับตะวันใหม่ก่อนใครในสยามนะคะ
ที่ไหนจ๊ะ
บริเวณสวนสาธารณะดอนหินตั้งอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
อ่าครับ
ไปเขาน์ดาวน์แล้วก็ ถึงวันเข้าสู่วันที่หนึ่งมกราคมก่อนใครในประเทศไทยนะคะ
ครับครับ
ค่ะส่วนสุดท้ายค่ะที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะมีงาน Flora Festival สองพันสิบสาม ค่ะนะคะก็ไป ร่วมเขาน์ดาวน์กันได้นะคะมีการแสดงจากศิลปินต่างๆมากมายเลยนะคะไปชมดอกไม้สวยๆแล้วก็เขาน์ดาวน์ต้อนรับปีใหม่กันค่ะ
ครับก็เราก็ไปกันทั่วแล้วนะทั่วประเทศนะครับแสดงว่าเรามีความสุข
ค่ะ ค่ะ
นึกถึงสมัยก่อนๆเมื่อผมยังอายุไม่มาก มีความสุขในกรุงเทพทำอะไรรู้ไหม
ค่ะ
พอวันที่สามสิบเอ็ดนะครับเราเริ่มต้นแต่หกโมงเย็น
ค่ะ
เดินกันไปบนท้องถนนเนี่ย
ค่ะ
นะครับคนหมดกรุงเทพเลย
ค่ะ
เดินเข้าไปนะผ่านร้านไหนก็สนุกสนานกันนะครับ
ค่ะ
กลับมาถึงบ้านประมาณ โมงเช้า
ค่ะ
เดินทั้งคืนเลย
ค่ะ
ไม่ทราบเดินกันได้อย่างไรนะแล้ว
ยังหนุ่มอยู่เดินไหวอยู่ค่ะ
อากาศเย็นสนุกสนานนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่แม้เห็นคนสามัคคีรักใครยิ้มแย้มแจ่มใส
เป็นบรรยากาศที่มีความสุขค่ะค่ะ
เออมีความสุขมากผมอยากให้กลับมาอีกทีหนึ่งนะบ้านเมืองของเราถ้ามีความสุขอย่างนั้นนะ
ค่ะ
อากาศดีๆความสุขก็หวังว่านะครับหวังว่าเอาละปีใหม่ปีนี้
ค่ะ
เราจะได้มีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็อยากจะให้มีความสุข ไปทุกๆปีนะเพื่อประเทศชาติของเรานะครับจะได้
ค่ะ
เป็นที่ยอมรับของนานาชาติว่าเมืองไทย
ค่ะ
Land of Smile ครับ
ค่ะเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะมะนาวจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวทั่วทั้งเมืองไทยเลยว่าปีใหม่ไปเที่ยวไหนกันดีติดตามรับชมค่ะ